ฉะนั้นคุณธนาธรเอาให้แน่ว่าชีวิตคุณจะเอายังไงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยอยากจะแตะต้องเท่าไหร่นะและนี่ก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยกับการที่เด็ก จะต้องเผชิญชะตากรรมอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็รับรู้รับทราบพี่น้องประชาชนก็รับรู้รับทราบว่ามึงอยู่ข้างหลังมึงมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วถึงตอนนี้มึงเงียบไปไหนมึงหายไปไหน ทำไมต้องให้พระอย่างพระพยอมออกมามึงจะให้ใครออกมาอีกไม่มึงไปบอกเด็กสองคนว่าน้อง พี่เอาตามอุดมการณ์น้องเลยน้องล่วงหน้าพี่ไปเยอะแล้ว น้องสองคนเลิกอดอาหารน้องกิน จากนี้เป็นหน้าที่ของพี่ พี่จะอดน้ำอดอาหารไม่มีจิตเอาที่ตัวพี่ ที่ผ่านมานี่ที่พูดมาหลายวันนี่สนับสนุนนโยบายพรรคการเมืองอยู่นะ สนับสนุนก้าวไกลในหลายๆเรื่องอยู่นะที่มันเป็นจริงเป็นจังอ่ะฉะนั้นบางเรื่องไม่ควรทำอย่าทำอย่าเสือก นะถ้ามีความรู้ไม่ว่ากัน แต่อย่าเสือกเอาอคติเอานู่นเอานี่แค่หางอึ่งหางปลามาพูดกันอย่างนี้ไม่ได้ มึงจะพาบ้านเมืองเขาเสียหาย
ค่ะ อืม
นะ เสร็จแล้วอเมริกาพ่อมึงอ่ะ ช่วยไหมเด็กๆทุกวันนี้ช่วยไหม มึงออกหน้าไหมเด็กๆเนี่ย จะตายอยู่ลำรอดจะเสียชีวิตอยู่ไม่เสียชีวิตเนี่ย
อืม
มึงจะเอายังไงตัวมึงอะกับเรื่องนี้จะเอายังไง พูดซิว่าไม่เกี่ยว แต่ถ้าบอกว่าเกี่ยวมึงทำอะไร กับเรื่องนี้มึงทำอะไรบ้าง คนอย่างคุณเนี่ยกล้าไหมที่จะไปอดอาหารแบบเด็กๆเขาเนี่ยกล้าไหม
อืม
กูเนี่ยกูพูดเลยว่าถ้าเด็กตายเมื่อไหร่กูก็ออกมานั้น กูไม่เกี่ยวกับเรื่อง112หรือไม่เกี่ยวอะไรกับทั้งสิ้นเนี่ยแต่จะมาปล่อยให้คนที่มีอุดมการณ์อุดมคติทางการเมืองที่เขาสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะแล้วไม่มีใครไปอธิบายให้เขาฟังอ่ะจนเขาเลือกวิธีนี้ใครผิด เด็กมันผิดหรือรัฐบาลมันผิดหรือคนในประเทศนี้ผิดใครผิดกันแน่วะ ฮะ หรือต้องรอให้นั่งนิ่งกันให้หมดเลยรอสถาบันกษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ออกมาพูดเองไง
อืม
พวกมึงเป็นใครกันน่ะ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี่มึงทำป่วนกันหมดทั้งประเทศเลย เด็กมันผิดไหมล่ะเด็กมันไม่ผิดเลย ผิดตรงไหนอ่ะ
อืม
จะสู้เรื่อง112ผิดตรงไหนเอาคุยกันแบบแฟร์ๆนี่ผิดตรงไหน
อืม
ถ้ามันจะผิดก็ต้องมันอธิบายไม่เป็น ก็เท่านั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องอยู่กันแบบนี้
อืม
แล้วถ้าถือหลักว่ากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยก็กษัตริย์เขาบอกแล้วไงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหา ใช่ไหมไม่ให้ดำเนินคดีนั่นก็หมายความว่าฝ่ายบริหารบ้านเมืองฝ่ายนิติบัญญัติต้องไปคิดว่าจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ อืม
ย้อนกลับไปรัชกาลที่9ท่านก็พูดไว้เรื่องนี้
อืม
แล้วมึงนั่งบริหารประเทศกันอย่างนี้อ่ะ
อืม
แล้วมึงยังมีสิทธิ์มาเที่ยวหาเสียงเลือกตั้งต่อไปอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมยัง
อืม
ฉะนั้นคุณธนาธรเอาให้แน่ว่าชีวิตคุณจะเอายังไง จะเอายังไง นี่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยอยากจะแตะต้องเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าชักเลอะเทอะเกินไปแล้ว และนี่ก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยกับการที่เด็กจะต้องเผชิญชะตากรรมอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็รับรู้รับทราบพี่น้องประชาชนก็รับรู้รับทราบว่ามึงเนี่ยอยู่ข้างหลังมึงมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วถึงตอนนี้มึงเงียบไปไหนมึงหายไปไหน ทำไมต้องให้พระอย่างพระพยอมออกมามึงจะให้ใครออกมาอีก ตัวมึงอะทำอะไร มึงกล้าไหมมึงไปบอกเด็กสองคนว่าน้อง พี่เอาตามอุดมการณ์น้องเลยน้องล่วงหน้าพี่ไปเยอะแล้ว น้องสองคนเลิกอดอาหารน้องกิน จากนี้เป็นหน้าที่ของพี่
อืม
พี่จะอดน้ำอดอาหารไม่มีจิตเอาที่ตัวพี่ น้ำหน้าอย่างมึงกล้าไหม
อืม
นี่ ถ้ามึงจะทำแบบนี้เนี่ยอย่าใช้ใคร เรื่องแบบนี้อย่าใช้ใคร
ค่ะ
แล้วดูตัวอย่างของคนกล้าเขาทำฉะนั้นถ้าผมจะบอกกับสังคมกับเรื่องนี้ก็คือว่าอย่าไปตกใจ กับการที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อย่าตกใจกับการแก้ไขมาตรา112อย่าตกใจ มีสติกันหน่อย
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ย คนที่รักกษัตริย์คนไหนไม่โหนกษัตริย์เรา ก็โหนกันทั้งนั้นนะคุณประยุทธ์ก็พูดเองในสภาเนี่ย โหนหรือเปล่านะ
อือฮึ
แล้วสังคมที่เชียร์คุณประยุทธ์บอกจงรักภักดีกับสถาบันพอคุณประยุทธ์ ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบกูเห็นนิ่งกันหมดเลย ตกลงพวกคุณท่านรักกษัตริย์หรือรักประยุทธ์วะ
อืม
ใครอ่ะ ใครตอนนี้ใคร
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
ค่ะ
เลิกกันไหนยังพอกันยังอ่ะ ว่าประยุทธ์มันรักสถาบันกษัตริย์น่ะ
อือฮึ
มันรักไม่รักไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้าคุณรักสถาบันกษัตริย์คุณไม่โหนคุณไม่ต้องการที่จะทำให้ท่านแปดเปื้อนเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูในรายละเอียดว่าใครทำเรื่องอะไรอย่างไรแบบไหน ถูกไหม มันไม่ใช่ว่าไปผูกติดกับตัวบุคคลว่าตรงนี้จนไม่ดูเลยว่าเขาทำอะไรกับกษัตริย์บ้าง
อือฮึ
นี่จนไม่ดูกันเลยประเทศนี้
ค่ะ
จนทุกวันนี้พระมหากษัตริย์ขยับลำบากแล้วขยับไปไหนก็ลำบากแล้ว ทั้งที่ เป็นประมุข
อืม
เป็นประมุขแบบที่สังคมไม่ยอมให้ท่านเสนอความคิดต่อสังคมเลยอะ
อืม
เป็นประมุขที่ต้องตีให้จมกันตลอดเวลา รัฐบาลไม่มีหน้าที่อะ
ค่ะ
รัฐบาลไม่ได้คำนึงถึงการปกครองประชาธิปไตยใน ที่มีมหากษัตริย์เป็นประมุขอะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้อะ